พาเที่ยวบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเด้อ ห่าน ปลาก็เลี้ยงคือเก่าครับ ปลาก็เลี้ยงคือเก่า เดี๋ยวสิไปกระท่อมเฮา กระท่อมน้อย สร้างแล้ว ช่วงสงกรานต์นี่ เอาไว้นอนเบิ่งเป็ด เอาไว้นั่งเล่น โอ้ มีหมอนด้วย เครื่องเสียงก็มี <laughs> ถ่ายให้เบิ่งข้างนอกก่อน โอ้ มันว่านต่ออีซ้อนบ่เข้า นั่งต่ออีซ้อนเล่นในกระท่อม ไม่เป็นก็สิตกดินแล้วนะ สิพาไปเบิ่งไอ้ปี อยู่หลังไอ้นั่น หลังรกเป็ด หม่องนั่งอยู่หลังรกเป็ด เล้าเป็ด อันนี้ซุ้มฟางครับ ฟาง นี่สิถ่ายให้เบิ่งรอบๆ บรรยากาศโดยรวมนะครับเด้อพี่น้อง แย้ก็หลายหลายเด้ ยามเว็นมันแล่นเล่นอยู่นี่เต็ม ฝนตกมันก็ร่มรื่นดีอยู่ดอก